นี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาฮิฮินานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรด
กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพรักและผู้ชมทุกท่านนะครับกระผมนายลือชัย พลพิทักษ์คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยบูรพานะครับ วันนี้จะมานำเสนอกีฬาประเภทการกระโดดไกลครับผม
โดดยังไง โดดยังไงเหรอ
ครับสำหรับในวันนี้
โดดยังไง โดดยังไงเหรอ
ครับสำหรับวันนี้กับผมนั้นมีกีฬากีฬามานำเสนอทุกคนนะครับผมซึ่งเป็นกีฬาประเภทกระโดดไกลครับผม เพื่อนอยากรู้ใช่ไหมครับว่าคืออะไรเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ชมครับผมติดตามมาเลยครับ
นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาฮิฮินานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาฮิฮิปูเชชวนมันไม่เดินหน้าไม่เดินถอยหลังแต่มันชอบเดินซ้ายขวาก็เหมือนตัวเธอที่ผ่านไปมาไม่เดินเข้ามาแต่ว่าชอบเอียงดูหัวใจฉันมันรอตรงนี้มันรอทุกทีที่เธอเอียง
โดดยังไง โดดยังไงเหรอ
1. การออกตัว นักกรีฑาจะยืนอยู่ในท่าที่สบายตามรูปแบบที่ฝึกมา การวิ่ง นั้นจะค่อยๆเพิ่มระดับความเร็วจนถึงจุดสูงสุด นักกรีฑาจะต้องแบ่งระยะการก้าวให้เท่าๆกัน เมื่อเพิ่มความเร็วจนถึงจุดสูงสุดแล้ว ก็จะเพิ่มระยะในการกระโดดได้มากขึ้น
ตอบสักคำว่ามีใจบ้างไหม ไม่อยากจะลุ้นหัวใจ เสียงท้ายว่าเธอจะลงดูใครอ้าวนานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาฮิฮินานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาจะกินแรดนี่นานี่นาฮิฮิ
2. การวิ่ง เมื่อวิ่งมาด้วยความเร็วสูงสุด ลำตัว ศีรษะ หน้าอก จะอยู่ในลักษณะตั้งตรง ก้าวสุดท้ายเหยียบกระดานเริ่ม เมื่อส้นเท้าซ้ายจดที่หมายที่ 3 หรือกระดานเริ่ม ฝ่าเท้าจะเหยียบกระดานเริ่มพอดี จากความเร็วที่วิ่งมาสัมพันธ์กับแรงกระแทกของฝ่าเท้า แรงเหวี่ยงของแขนทั้งสองข้างและขาขวา จะเตะนำไปข้างหน้า กระโดดลอยตัวขึ้นไปข้างหน้าด้วยกำลังส่งของขาและปลายเท้าซ้ายขณะที่ลอยตัวขึ้น พยายามตั้งตัวให้ตรง เมื่อกระโดดลอยขึ้นเกือบถึงจุดสูงสุดแล้ว จึงเคลื่อนไหวในกลางอากาศ เพื่อให้เกิดแรงส่งอีกต่อไป
เปล่า ตอบสักคำว่ามีใจบ้างไหม ไม่อยากจะลุ้นหัวใจ เสียงท้ายว่าเธอจะลงดูใครอ้าวนานี่น่าจะกินแกร
4. การลงสู่พื้น ขณะลอยตัวในกลางอากาศ จะลงสู่พื้นให้รวบแขนและขาไปข้างหน้า เหยียดขาและงอขาเมื่อลงสู่พื้น เมื่อลงสู่พื้นให้หย่อนสะโพกลงไปที่เท้า
ครับสำหรับวันนี้เพื่อนๆทุกคนคงจะรู้จักกีฬาประเภท กรีฑากระโดดไกลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนอย่าลืมไปลองกระโดดนะครับผมกระโดดเรียน กระโดดเข้าบ้าน ลองดูนะครับเพื่อนทุกคนลองกระโดดกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับกราบขอบคุณครับผม
นานี่น่าจะกินแรดนี่นานี่น่าจะกินแรดนี่นานี่น่าจะกินแรดนี่นานี่นาฮิฮินานี่น่าจะกินแรดนี่นานี่น่าจะกินแรดนี่นานี่น่าจะกินแรด